สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้กลับมาอยู่ในช่อง Talin นะครับ วันนี้ในเกม Ranger นะครับแล้วก็จะมาทุบดาวตกนะ ซึ่ง วันนี้ผมก็ไม่หวังอะไรมากนะครับผมแค่ตั๋วกาชาเยอะกับกบให้กับไอ้ยมทูตนะกบม่วงสักตัวหนึ่งก็ยังดี ตอนนี้ผมมีค้อนอยู่ประมาณ600นะน่าจะนะประมาณนั้น592นะ มีอันนี้1ชิ้นก็เดี๋ยวผมแคปทำโปรก่อน ก็ถามว่าผมได้อะไรผมก็เอานะตอนนี้รู้สึกว่าผมไม่ได้อะไรละ ไป let's go ทุบเลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะ อ่ะเรียบร้อยละได้กบ โอ้ได้ตั๋วกาชา50อันเลยนะกบฟ้าอีก3อันนะเขี้ยวอีกโอ้โห เขี้ยวอีก111อัน10อันนะแล้วก็ตั๋วอีกโอเคถือว่าคุ้มค่าสำหรับผมนะ ไม่ได้อะไรมากนะ ไปพูดแล้วก็จัดต่อเลยอ่ะนี่ตั๋ว60ใบ ปึ๊บ ผมอยากได้เทนกะนะก็ได้ก็ดีนะ ว่าถ้าแป้ผมก็ปั้นแม็กนะเพราะผมมีกบแล้ว เทนกะออกไง โอ้โหออกแต่อลิส ผมอยากได้เทนกะมากนะแต่ว่ามันไม่ออกสักทีนึง อ่ะออกแล้วโอ้ย นี่แหละสุดยอดมาก เยี่ยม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 อยากได้มากเลยนะว่ามันเป็นตัวโปรดผมในเรื่องเลยดูเมมันผมชอบมาก อันนี้นอนหลับฝันดีแล้ว เรียบร้อยนะได้เทนกะมาเรียบร้อยนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะรอบนี้ผมโอ้รู้สึกว่าดีมาก โอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมากนี่แหละ แค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะผมไม่อะไรละ คือรอบนี้ผมก็ไม่ได้หวังว่าจะได้กบ9ดาวหรืออะไรนะขอแค่ได้เทนกะผมก็พอใจแล้ว เยี่ยมมากเยี่ยมมาก นี่แหละดีใจจริงๆ ว่าไอดีหลักผมก็ขาดตัว damage ธาตุน้ำพอดีนะผมมีเทนกะผมก็ปั้นเลยแล้วกันเนาะนี่ปั้น max เลย ผมไปทำขึ้นตั้ง9ดาวไว้นะแต่รอวันศุกร์ก่อน เรียบร้อยเทนกะ พูดปั๊บผมพูดแล้วผมพูดเลยนะผมไม่สนว่าจะว่าไงนะผมมีกบปั้นเลยนะ ดีแล้วดีแล้วสุดยอดมาก ถึงเกียร์จะยังไม่พร้อมมากเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวค่อยเปิดหาเกียร์ทีนึงนะตอนนี้ก็ รูบี้ยัง มี130นะรอรีลีกอีกแล้วก็รอพวก อะไรอีกเอาเน็ตเป็นอะไรเนี่ย ตอนนี้ผมก็ปั้น เทนกะเรียบร้อยแล้วนะก็ เดี๋ยวผมจะค่อยไปหาเกียร์แล้วกันเนาะแล้วก็ไปสลับขึ้น hyper นะเดี๋ยว ขาดมังกรกับผีเสื้อนะ ค่อยไปหาแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวไปสลับไปที่ดีลองกันเลยแล้วกันเนาะผมได้ตัวละครที่อยากได้แล้ว โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ใน ID 2 แล้วนะ มา สักหน่อย คือ ID นี้ก็อยากได้ damage ธาตุไม้นะ ใน ID ซึ่งก็มีชูชูนะที่อยากได้ แล้วก็ถ้าได้เทนกะมาผมก็จะเอามาแทนพิงกี้นะ หรือไม่ก็แทนตัวบินนะครับ แต่ถ้าได้เคียวกะมาผมก็จะปั้นเอามาแทนไอ้แจ็คนะครับ เพราะว่าไอ้แจ็คมัน เก่าไปแล้วนะ ผมก็เลยจะเอาแจ็คออกนะ ไป ID นี้น่าจะมี600นะ เพราะว่า ID หลักผมลืมฟาร์มไปวันหนึ่งใช่มี600นะ แต่ก็ได้แค่กบ hyper แหละ ไม่เป็นไรครับ ได้มีตัวนี้ได้มีค้อนนี่15นะ ไป พูดมาแล้วว่าทำเพลง ฮึบ อุ้ย รางวัลที่5นะ10อัน โอ้โห ตัว hyper แหละ ได้กบฟ้า3นะ ได้เขี้ยว9ได้นี่ตัว22ได้ประมาณ50ตัวนะ ซึ่งไม่ได้แย่ ก็ถามว่า ID นี่มีกบเท่าไหร่นะ ผมก็มีเยอะอยู่นะ ก็ตอนนี้กบฟ้ามี24นะครับ กบ hyper มี14นะ ก็เก็บไว้รอแสงมือนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่อยากปั้นนะ ถ้าไม่ได้เดือนนี้ผมก็ว่าจะไม่ปั้นอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะปั้นอะไรนะ ผมมีอควาในทีมนะ แต่มันเกียร์ผมยังไม่ถึงนะ แล้วก็ตอนนี้ผมว่าผมจะเอาเขี้ยวที่เหลือไปอัพ เอา ก็ต้องรีเกมก่อน ค่อยรีแล้วกัน ก็ ตอนนี้ตัวละครก็คงที่แล้วนะ เหลือแค่หาอะไรมาเสริมทีมนะ แต่ว่าผมว่าจะเอาตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้ออกแล้วเลย มันค่อนข้างหนักแร่นะ ไปเทนกะมาก่อนเลยลูก ปึ๊บ ผมจะเปิดเทนกะอีกนิดหน่อยนะ เผื่อได้ชูชูด้วย ในใจนึงได้ชูชู ได้ผมปั้นเลยนะ เราปี หมูป่า ลุมะ แอปเปิ้ล แอปเปิลจอน เอาเกลือนะ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะ ผมไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ พอดีลองมันอย่างนี้แล้วนะ ผมก็เลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปแลกอีกหน่อยแล้วกัน มันมีให้แลกอีกตัวหนึ่ง เกี่ยวกะต้องมาแล้วปะ หรือไม่ก็ฮิมาริก็ได้นะ ฮิมาริผมก็ชอบนะ แต่มันเป็นแบบเพิ่มคีย์มากกว่า ชูๆมา มาเถอะลูก ปึ๊บ ไม่ได้นะ ก็ถ้าถามว่าทีนี้ ต้องการอะไรไหมก็ไม่แล้วนะ ก็ เหลือแต่ดันลีกล้วนๆแล้วนะตอนนี้ เหลือแค่รอคริสต์มาสแล้วตอนนี้ก็ เกียร์มันก็เปิดไม่ได้เท่าไหร่นะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างเกลือนะครับ ก็ เดือนที่แล้วก็มีเปิดได้หนึ่งนะ เป็น มีดรัศมีจันทรานะ แต่เดือนนี้ก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ดี ก็น่าจะเปิดอีกสักครั้งนึงแล้วก็ไม่จะไม่เปิดแล้วนะ ไปผมไปดีถัดไปแล้วกัน ก็มาลุยกันต่อที่ ID นี้นะครับ ก็ ID นี้ก็ไม่ขาดอะไรอีกแล้วนะ ก็คือเหลือแต่ปั้นตัว max ขึ้นมานะเหลือถ้าได้กบฟ้าเยอะๆก็จะไม่แย่เท่าไหร่นะก็ตอนนี้ก็ เรื่อยๆนะครับเพราะว่า เกียร์รอบนี้ผมก็เปิดได้แล้วนะ ก็มี ไอเนี่ยนะ ปืนไรเฟิลของฮิมาริแต่จริงๆก็อยากได้เกียร์อื่นมากกว่านะหรือไม่ก็ช่องกลางนะเอามาใส่เก็บไว้เผื่อได้ใช้กับตัวมืดนะครับไอดีนี้ก็แสงมืดก็มีแค่นี้มี2ตัวนะ2-3ตัว ก็ผมว่าจะปั้นในตัวนี้ต่อไปนะเพราะตอนนี้กบมันก็จะใกล้ละ เดี๋ยวแป๊บนึง กบ hyper นะตอนนี้ก็มี7ตัวนะแต่กบ ultra นี่แหละผมน่าจะมีเยอะอยู่16นะ ก็ถ้าได้ ไม่ได้ต้องการ damage ธาตุน้ำนะอยากได้ damage ธาตุไฟนะมาแทนนะถ้าได้เคียวกามาผมก็จะปั้นนะครับเพราะว่า ผมไม่คิดอะไรเยอะนะตอนนี้มันไม่ทะลุมาตากผมก็มาเล่นช่วยอันนี้เฉยผมจะไปดันด่านนะครับ ไป ไม่พูดท่อนทำเพลง ผมเป็นคนดวงไม่ดีนะก็ไม่ซีเรียสเลย ได้อันนี้18อันนะคือไม่ได้แย่นะผมชอบมาก ไป let's go ไม่อะไรเยอะ580อันนะ เราได้ตั๋วธรรมดาอีก12อัน อุ้ย ได้กบฟ้า11ตัว โคตรเยอะ แล้วก็เคี่ยวอีก70อันนะ ยอดนี่แหละ ดีมากดีมากผมแค่นี้ก็พอละกบฟ้า11ตัวนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะตอนนี้ผมมีกบฟ้าเท่าไหร่เนี่ย27ตัวโอ้โหแต่เดือนนี้เปิดไปได้ผมก็จะไปปั้นไอ้ไมจี้นะที่ผมดองมาหลายเดือนนะ ไป เปิด อันนี้ขาด damage ไฟ ยิมนาสติกอิชิ โอ้ยตัวนี้ผมก็อยากได้พอดีเลย ไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผมก็มีแผนว่าจะปั้นไมกี้ไม่ก็ปั้น ไอตัวนี้นะ พลังน้ำแป๊บนึง นี่ผมว่าจะปั้นตัวนี้แทนในตัวนี้ ดูก่อนว่าผมจะปั้นตัวอะไรต่อนะแต่จริงๆนี่ก็ไปในปั้นไมกี้แหละ ใส่เกียร์พอมีนะ ใส่รถแรกดีกว่า ใส่รถแรกน่าจะดีกว่านะ ไมกี้มันเอามาตายอยู่แล้ว ไม่มีหลบเลยนะโอ้เดี๋ยว ใส่ไปก่อน ยังไงเราก็ไม่ใช่ตอนนี้ โอเคไปดีถัดไปกัน ก็มาอยู่ในดีสุดท้ายที่ผมจะเปิดในวันนี้แล้วนะครับ ก็ไอดีนี้ก็จบทองหนึ่งแล้วนะก็ถ้าได้ตัวนี้มา ปั้นถ้าได้กบฟ้ามาอีก3ตัวก็พอแล้วนะผมไม่เอาอะไรเยอะแล้ว ทีนี้ก็อยากได้ damage น้ำมาเสริมทีมอีกตัวหนึ่งก็ไม่ก็ไม้นะ มี500กว่าอันนะได้อยู่ ไป ขอตัวเยอะๆก็ได้ โอ้โหคนนกโคตรเยอะ ได้ตั๋วมา10อ๋อได้กบมาอีกโอ้ถือว่า เกลือนะแต่ได้ตัวมาอีกโอเค ไม่แย่นะไป ใส่ต่อเลยอ่ะ ค่อนข้างเกลือนะ ชูชูอ่ะอยากได้ชูชู ไอฮิเมะนะ ออกยากออกเย็นจริงๆนะตู้นี้ ตัวก็ไม่ได้เก่งยังจะออกยากอีก ไม่เป็นไร ว่าตอนนี้ผมก็ ไอ้ด่านผมก็ผ่านแล้วนะตั้งแต่ได้มูลมาผมก็ผ่านแล้ว ผ่านด่านไอ้45มาเรียบร้อยแล้วก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะตอนนี้ก็ เก็บด่านไปเรื่อยแล้วกัน ก็คงไม่ติดปัญหาเรื่องกบไปสักพักหนึ่ง ในสุดผมก็จะได้ตัวนี้แม็กแล้วนะ โอเคตอนนี้ทีนี้ผมก็มีแม็ก5ตัวแล้วนะหลังจากเล่นไปประมาณ2เดือนนะ ก็ตัวต่อไปผมจะทำแม็กอาจจะเป็นตัวนี้แล้วไม่ก็เก็บรอโคลโบนะครับ โอเคไหนๆก็ท้ายคลิปละ ตี PP จังหน่อย ว่าผมไต่ PP ยังไงนะ อันนี้ที่ผมขึ้นทองหนึ่งได้เพราะผม ใช้บาวไอ้ มูนเนี่ยนะในการเอามายื้อแล้วก็ให้ตัวบินตีนะซึ่งมันค่อนข้างเกรียนเลยแหละผมชอบมากเนี่ยทำเงี้ย มันไม่ค่อยต้องกลัวเท่าไหร่ในการแพ้นะว่า ไอ้มูนมันยืนให้ได้นะ พอหมดโล่มันก็ตายนะครับซึ่ง ก็มันแย่นะ ไม่ทำขึ้นด่าน9ดาวนะครับเพราะว่าเอาความสามารถกันอันนี้นะ กันไอ้ โดนกันนาฬิกานะถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ มาเราตัวบินผม แต่มันบินช้าผมไม่น่าใส่อัตราใช้ skill เลยมันเดินแวะตีไปหน่อย ดูดูดูคอปั๊มดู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  สองทีแตก เต็งเต็ง ชนะ นั่นแหละผมใช้วิธีนี้ในการไต่นะซึ่งมันง่ายมากเลยในการไต่ลีกแต่ละลีกเนี่ย ก็อาจเล่นไปเรื่อยอาจจะได้ขึ้นอาจจะได้ ruby พอในการเปิดคริสต์มาสนะ ผมจะพยายามหาทีมที่มีตัวกันบินนะครับว่าเราจะแพ้ทางทีมแบบนี้นะ ทีนี้ไม่มีนะ ดูไอ้มูลมันเดินโคตรเร็วเลยนะ แป๊บๆวิ่งไปชนหน้าบ้านเลย ยิ่งกว่า ตัวชนอะ ถึงตัวเขาจะโหดนะครับแต่ถ้าเขาฆ่าเราไม่ตายเราก็ชนะนะ ดูมันเคาะป้อม เคาะทีละ 10% นะ10 ถึง 15ถ้าป้อมบางก็จะ15นะครับแต่ถ้าป้อมหนาก็จะประมาณ 5% นะ ก็เดี๋ยวก็แตกนะครับ โดยมูลมันเดินมารับ damage แค่นี้ก็ชนะแล้วนะเห็นไหม วิธีไต่ลีกแบบง่ายๆนะครับนี่ชนะละ แบบทีมนี้ผมตีไม่ได้นะเขาโหดเกินนะมีตัวนี้ด้วย มันโดนความสามารถนะครับอาจจะแพ้ได้ก็หาทีมที่มัน ชนะง่ายๆเลยนะ ไม่ทีมแบบเนี้ย ผมตีไม่ได้นะเขาตีป้อมแรงกว่าผมนะ แต่ลองดูนะลองดู อยากลองดูสักหน่อยว่าผมจะชนะได้ไหมว่าป้อมของผมกับของเขาตัวเขาก็ยังไม่แม็กนะแต่น่าจะตีแรงกว่าผมเยอะเลย ว่าแสงมืดมันตีแรงนะครับ เห็นไหมแค่มา skill ใส่ตัวข้างล่างตัวข้างล่างก็ตายนะปกติตัวบินตีใส่ skill ข้างล่างไม่ค่อยตายนะ แต่แบบมันตีแรงมากดูดิ นี่เห็นมันยังไม่ buff เลยเนี่ย ดังนั้นตั้ง 10% น่ะ อันนี้ถ้า buff มันต้องโหด item นะ เดี๋ยวป้อมแตกเอา อ่ะผมชนะนะ ดวงดีนะครับ มันไม่ buff ก่อนที่จะมาตีป้อมผมนะถ้ามัน buff ก่อนตีป้อมผมผมแพ้ไปแล้ว อันนี้ตัวการบินนะ แต่เขาก็ไม่ได้เกียร์โหดแต่ผมก็ตัวไม่ได้โหดนะ อาทีมนี้ ไอ้ความสามารถโลนี่มันโกงมากนะครับเพราะว่ามันยืนให้เราได้โคตรนานเลยนะ ใส่เกียร์ปล่อยตัวไว้หน่อยก็มีโอกาสชนะสูงนะ เฮ้ยอย่าบอกนะแพ้เนี่ย ไอตัวมูลโดนผลัก ไปอยู่หลังป้อมเลยยืนให้ไม่ได้ ไม่เป็นไร มีแพ้บ้างปกตินะ แต่ตัวการบินเขาเวลหนึ่งนะ ไม่เขามารอเราอย่าไปตีนะครับเขามารอเฉย ทีนี้ ไหวไหมไม่รู้ลองดูหน่อย ตัวพี่ผมติดอย่างเดียวที่มันเดินช้านะอาจจะต้องไปเปลี่ยน option โว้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  ตีแรงจังเลย อาจจะต้องไปเปลี่ยน option ให้มันเป็นแบบวิ่งไวหน่อย หาเกียร์ช่องกลางที่มี option วิ่งไวนะ ตอนนี้มันก็วิ่งไวแหละแต่มันยังไม่ไวมากยังไวไม่สุดนะ น่าจะแพ้นะเห็นไหมมันตีป้อมหมดละมัน buff แล้วด้วย โอเคผมแพ้ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับเป็นคลิปมาเปิดอันนี้ให้ดูนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็ตอนนี้ ID ผมก็เรื่อยๆนะยังไม่ ได้ตันอะไรเพราะว่าผมได้ รีฟันหอใหม่มาแล้วก็เลยใช้ง่ายหน่อย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็ ขอให้โชคดีในการเปิดกาชาเดือนนี้ครับ สวัสดีครับ